พี่คิดว่ามีอะไรไหมล่ะครับ
ก็คิดนะสิว่าทำไมเอ่อจูนกับ กับกมลชัยที่มากรุงเทพล่ะแล้วไม่เข้ามาประชุมล่ะ
ใช่ ใช่ผมให้เขาขึ้นมาเองครับพี่เขามาตอนเขามาถึงประมาณสักหนึ่งทุ่ม
ทำไม
เขามาประชุมไม่ทัน
เออ เขามาทำอะไรอ่ะ
เขามาเนี่ยพี่จริงๆผมทั้งหมดนะผมไม่สบายใจแล้วผมตัดสินใจแล้วว่าผมไม่ทำแล้ว
มันจะลาออกเหรอ
ใช่ผมไม่ทำแล้วครับพี่
อ่าแล้วไงเรื่องเรื่องลงเรื่องรถทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมตัดสินใจไม่ทำแล้วก็เดี๋ยวผมจะถามพี่ด้วยว่าพี่จะเอายังไงเรื่องรถอะครับ จะให้ แล้วเสร็จแล้วผมถามผมเคยถาม
เธอก็ต้องทำเรื่องเสื่อมราคาให้พี่เพราะว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ยรถมันออกไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ราคาตกถูกต้องไหมเราต้องรับผิดชอบเพราะเรายังไม่ได้ผ่อนเลยมั้งต้องผ่อนไปเดือนเดียวเองมั้ง
ใช่ใช่ยังไม่แน่ใจนะพี่อ้ำหักไปแล้วแต่ว่าเห็นว่า
จะไม่เข้าใจว่าเธอจะไม่สบายใจแล้วเธอไปทำออลาออกเพราะคุณบุ๊กเนี่ยนะ จะไปอยู่คุณบุ๊กเนี่ยนะ
ก็
ใจยังไงอะสว่างพี่ไม่เข้าใจเธอเลยอะ
ก็จริงๆพี่เป็นเป็น
ใจแรกเธอก็ดี
พี่เป็นอย่างนี้นะ คือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยมันเก็บความรู้สึกมามาเยอะแล้วมาเยอะด้วยนะครับหลายอย่างทั้งเรื่องคุณหน่อยด้วยหลายๆอย่างมากและที่สำคัญผมเคยบอกตั้งแต่วันแรกนะถ้ามีการตัดองค์กรให้ผมเห็นเนี่ยผมจะไม่มีเงื่อนไขที่ต้องใครมาแก้ตัวผมจะออกทันทีไม่ว่ารายได้ผมหนึ่งล้านต่อเดือนสองล้านต่อเดือนผมเคยบอกกับหลายคนและผมบอกกับพี่จุ๊บแล้วด้วย นะครับผม
ถ้าเธอคิดว่าจะจะโดนใครบีบให้ทำล่ะต้องมาสมาชิกขนาดนั้น
ผมก็ไม่ผมก็ไม่สนใจครับว่าใครบีบให้ทำไม่ทำแต่ผมยึดตรงนี้เป็นกฎเกณฑ์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการการเซ็นสัญญาหรือเซ็นอนุมัติไปเนี่ยผมว่าพี่เนี่ยเป็นคนหลักที่ใหญ่มากที่ต้องอนุมัติไม่ว่าใครจะบีบหรือไม่บีบถ้าพี่ไม่ยอมนะครับก็ไม่มีใครทำได้ นะครับผมเชื่อตรงนี้นะ
ที่จริงมันก็ลาออกเหมือนกันไง คือพี่เนี่ยถ้าขึ้นก็แม่งสว่างเลยพี่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าเอาแบบพี่ก็ตามใจแล้วสว่างไม่สบายใจพี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันแหละ
ครับนั่นนะ
เพราะว่าพี่ว่าคนที่อยู่กับเราก็สบายใจคนที่ไม่อยู่ก็เออกมลชัยทุกคนลาออกหมดเลยยูนเยิน
ก็เขาคงไม่ทำหรอกครับพี่ผมไม่ทำก็ไม่ทำหรอกเพราะผมทำงานกับคนพวกเนี้ยผมได้ใจเขาทุกอย่าง
อ่าโอเคไม่เป็นไร
เขาไม่ทำ ครับ
เออคือไม่ได้
พี่ก็เสียใจด้วย
ไม่ต้องคุยกับ
ไม่ไม่ไม่ พูดแบบ พูดกันแบบลูกผู้ชายเลยสว่าง
ครับ
ไอ้ไอ้แค่นี้มันมันเป็นข้ออ้างอะนะ
ครับ
อ่า ไอ้ไอ้เรื่องที่ไม่ไม่เบือ เอ่อไอ้ถ้าแบตมันมันมันออโต้อะไรสว่างก็ไม่เบือ พี่ไม่หวาหรอกนะ
อ๋อพี่พี่มงพี่มงฝั่งผมนะพี่มงผมจนก็จริงนะพี่มงแต่ผมมีศักดิ์ศรีมากเหลือเกินนะครับตรงเนี้ยนะ
เออ
เรื่องรถพี่ไม่เคยหวาใครจนนะ
ครับ
เออเรื่องเรื่องจะมาพูดเรื่องนี้เรื่องจนเรื่องรวยไม่ไม่ใจเลยประเด็น
ครับ
เรื่องพูดไม่ได้เลยถ้าปีพูดทุกว่าสว่างจนนะปีจะเอาหลอดให้สว่างแบบไหนอ่ะ
ไม่ผีจริงๆอะนะผีวันนั้นนะที่รถผีผมที่ผมคืนให้หน่อยนะ
ประจักษ์ตรงหน้าว่า ปีว่าสว่างจนใครใครเอาหมู
ไม่ไม่ผมก็ไม่ได้ว่าผีว่าผมจนนะแต่วันนั้นผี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 ฟังผมผิดนะที่ผมตัดสินใจคืนรถให้หน่อยผมก็ยังไม่ใช่อยากคืนแต่พี่จุ๊บบอกว่าเขาที่ให้หน่อยเอ็นออก ซึ่งเสร็จแล้วก็บอกเออสงสัยหน่อยเนี่ยที่ไม่ออกนะ ก็ยังคาราคาซังเรื่องรถอะสว่างซึ่งผมก็บอกว่าผมก็เสียดายนะพี่นะผมพ้นไปตั้งสามเส้นว่าแล้วผมก็ไม่อยากคืนถึงอยากได้สักห้าหมื่นสักเส้นลบก็ได้ได้แบบเนี้ยแต่แกบอกว่าแกคือวัตถุประสงค์ของแกคือ หน่อยออกได้แบบเนี้ยแต่พอมาพันนี้อีกเหลืองหนึ่งหลาวได้แบบนี้พี่มันไล่เหลืองรวมกันเหลือเกินแต่ประเด็นหลักประประเด็น
คนเรานะก็ตั้งใจคนอื่นตั้งใจอายหรือว่าอะไรแบบนี้นะก็แล้วแต่สว่าง
ไม่พี่ผมผมมีสติปัญญาของตัวเองทุกอย่าง
ตั้งใจ ตั้ง ตั้งใจ
จริงผมผมมีสติปัญญา
ตั้งใจอะไรหรือว่าตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ก็ไปถือ
ครับ
นะก็ตั้งใจคือ ทำงานแบบนี้มันทำงานอิสระอยู่แล้วสว่างไม่
ใช่เลยผีมันอิสระครับผมเลยตัดสินใจวันนี้ครับเพราะเพราะที่ผ่านมาผมวิ่งทำงานผมทำงานเหนื่อยเหลือเกินแต่วันที่ประชุมนะไม่มีใครถามอะไรผมเลย
ครับ สว่าง
เรียงกันมาหมดแล้ว
จุดนี้ จุดนี้ครับถือว่าพวกเราทุกคนเป็นพันพันหมื่นหมื่นคนไม่เหนื่อยวะเรา
ไม่ผมพี่เออผมเจือตาคือผมเหนื่อยผมไม่สนใจนะผมยอมเหนื่อยทุกอย่างแต่ว่าเมื่อวานที่ประชุมนะตัดสินใจลงมติหมดแล้วซึ่งผมคานผมก็ทุกดาวแบบเราผมเลยขี้ขลาดคานเลยว่านั้นแต่แทนที่ท่ามผมจะคิดก่อนเลยสว่างคนทำงานเลย ที่เอาบันพลือที่ปรับกันพันนี้ได้ไหมได้ไหมแต่ทุกอย่างลงมติหมดแล้ว
เอาเอามัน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 มามาบังคับพี่จุ๊บว่าถ้าไม่ไม่ยายเหมือนไม่ยายจันนี่ไม่ยายทุกคนที่เขาต้องการให้ยายแต่เรา
พี่ผมถามจริงถ้าถ้าแล้ว
พี่บอกพี่จุ๊บว่าแต่มีจุดประสงค์บางสิ่งบางอย่างทำให้บริษัทพัง เพราะฉะนั้นพี่บอกพี่จุ๊บพี่จุ๊บบอกไม่เปิดแต่เขาคงไม่มีประสงค์จุดประสงค์ลายที่จะทำลายทำลายบริษัท
ครับ
ให้เขาทำไป